มันมีเรื่องอยู่ว่าตอน Technical Meeting เนี่ย เราถามเขาว่าถ้าเราเดินล้อกันห้าทีเนี่ยเสมอไหมหรือว่ามันมีอะไรตามกติกาหมากรุกสากลนะครับถ้าคุณเล่นเสมอเดินซ้ำ position สามทีอันนี้คือเสมอโดยที่ผู้เล่นเป็นผู้เคลมว่าเสมอนะครับแต่ถ้าเล่นซ้ำกันห้าทีถ้าซ้ำกันห้าทีกรรมการจับเสมอนะครับอันนี้คือหมากรุกสากล
โอเค ครับ
ทั่วไป
ก็ก็คือว่าจากตำแหน่ง A ไปที่ตำแหน่ง
แต่ใน อ่าครับผม
B แล้วจากตำแหน่ง
ครับ
B มาที่ตำแหน่ง A
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ซ้ำไปอย่างนี้สามครั้งเนี่ยคือเสมอได้
โดยผู้เล่นเป็นผู้เคลม
โดยผู้เล่นเป็นผู้เคลม แต่ถ้าเกิดว่า
อันนี้คืออ่า
ผู้เล่นไม่เคลม
แต่
แต่กรรมการเห็นขอห้าที
ขอห้าทีสามทียังไม่ได้นะครับห้าทีกรรมการจับเสมอได้เลย
โอเค อันนี้คือตามหลักของหมากรุกสากลที่ใช้กันทั่วโลก
เป็นมีอยู่ใน rule book อยู่แล้วนะครับ
โอเคครับ
คราวนี้พอครั้งนี้เนี่ยตอน technical meeting เราก็ถามเขาว่าสามทีหรือยังไงเขาก็บอกว่าที่เขาแจ้งเราก็คือว่าห้าทีตอนแรกนะครับห้าทีเราก็บอก
ห้าที
ถ้าเสมอก็โอเคเราก็เข้าใจแต่เขาบอกไม่ใช่ถ้าห้าทีแล้วแปลว่าลูกหมาก position ซ้ำก็ถึงแม้จะไม่ได้เหลือสามตัวเพราะว่าต้องอธิบายนิดนึงถ้าหมากรุกเขมรเหลือสามตัวเริ่มเริ่มนับนะครับไม่ต่าง
อ่ะเริ่มนับได้เลย นับหกสิบสี่
อ่า ใช่แต่ถ้าตัวเต็มแต่ถ้าเดินซ้ำกันห้าทีถึงจะเริ่มนับหกสิบสี่ได้เลยแม้ว่าตัวจะมากกว่าสามตัว
โอเค อ๋อ กติกานี้ทำเพื่อมิเช่นนั้นเนี่ย ก็จะเดินตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ซ้ำไปเรื่อยๆ จนไม่จบไม่สิ้น
กติกานี้ใช้ทั้งเกมยาวและเกมสั้นนะครับเราก็เข้าใจเช่นนั้นแล้วก็ตกลงเข้าใจแล้วเราบอกว่าแต่ว่าถ้าซ้ำกันแล้วถ้าคู่ต่อสู้ตกลงยอมเสมอกันก็เสมอแต่ถ้าฝั่งหนึ่งไม่ยอมล่ะฝั่งหนึ่งไม่ยอมก็ต้องนับหกสี่เมื่อเป็นที่เข้าใจอันนี้เป็นเกมแรกที่ทางทางคุณทัพฟ้านะครับนักกีฬาทีมชาติของเราก็เล่นกับทางคุณซอกลิมเฮงมือหนึ่งของ
คุณซอกลิมเฮง โอเคครับ
ครับก็เล่นกันก็ต่างคนก็ต่างเล่นกันไปด้วยฝีมือที่สูสีนะครับจนสุดท้ายตำแหน่งทางคุณซอกลิมเฮงน่าจะมีหนึ่งโคนสองเบี้ยแล้วก็ขุนทางทางเอ่อทางของคุณทัพฟ้ามีหนึ่งโคนหนึ่งเบี้ย
หนึ่งคนหนึ่งเบี้ย
เป็นเม็ดนะครับ
ครับ
นะของของซอกลิมเฮงมีหนึ่งโคนสองเม็ดส่วนของทัพฟ้ามีหนึ่งโคนหนึ่งเม็ดนะครับตำแหน่งเนี่ยก็ก็จริงๆแล้วก็เดินกันห้าทีละซ้ำกันอ่าปอยคุณซอกลิมเฮงก็เสมอขอเสมอนะครับว่าเสมอกันแต่ด้วยเขาแจ้งกติกาเราเช่นนั้นเราก็ณเวลานั้นทางคุณทัพฟ้ามีอยู่ยี่สิบหกวินาทีนะครับ
ครับ
ทางคุณซอกลิมเฮงมีสิบ
ซอกลิมเฮงมีสิบสี่วิ
วินาที ทางเราก็ไม่เสมอนะครับ ก็จะเล่นจะให้จบนะครับ เพราะตามที่เขาแจ้งเราก็คือเล่น หกสิบสี่ ตา ถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่า ก็ ก็จบเป็นแบบ แบบนั้น แต่ทางกรรมการเขาบอกมันเสมอกัน ก็ต้องมาประชุมกันนะครับ เขา เพราะว่าเราก็ อ่ะ ก็คุณกติกาคุณเขียนไว้เช่นนั้น เราก็ทำตามกติกาทุกอย่าง เขาก็ไปเปิดวิดีโอดูนะครับผม ไปเปิดวิดีโอดูแล้วเขาก็ดูวิดีโอเนี่ย ในขณะที่วิดีโอดูเนี่ย มันมีการเดินตัวล้มทั้งสองข้างนะครับ คือการเดินตัวล้มเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเป็นการฟาวล์อย่างหนึ่ง ถ้าเดินตัวล้มซ้ำสามครั้งถือว่า แล้วมีการเคลมก็ถือว่าแพ้นะครับผม คราวนี้เรา
คือถ้าเดินตัวหมาก สมมุติผม ผมมีตัวหมากของผมอยู่ตัวหนึ่ง เช่น เช่นโคนน่ะ ผมถือไว้ในมือโคนเงี้ย ผมเดินตัวหมากเนี้ย
อ่า
แล้วผมทำตัวหมากล้ม
อ่า
แล้วมีการเคลมเกิดขึ้น สมมุติคุณต้นบอกไม่ยอมแล้ว
ครับ
บอกฆราวาสเดินตัวล้ม
ก็
เคลมสามครั้ง
ถือว่าเป็นการเสียฟาวล์นะครับผม
อ่ะตอนแรกคือฟาวล์ก่อน แต่ถ้าล้มสามที เคลมสามครั้ง แพ้เลย
อ่า ได้เลย คราวนี้เมื่อ เมื่อมีการคุยกัน เอ่อ เขาก็ไปดูวิดีโอ ก็มีการที่ทาง ทางเราก็ทำตัวล้ม ทางกัมพูชาก็ทำตัวล้ม แต่ว่าเราก็แจ้งว่าก็กรรมการไม่ ก็กรรมการไม่ ไม่ให้ warning นี่ ถูกไหมครับ ก็มีทั้งคู่ก็ไม่ให้ warning ด้วยกรรมการก็ต้องการประนีประนอมโดยทั้งสองฝ่ายก็เลยว่าในเกมแรกนี้ขอให้เสมอกัน
อืม
อ่า
ครับ
ซึ่งณจุดนั้นเราก็ประท้วงตามที่เราได้รับข้อมูลและเราก็ประท้วง แต่ก็กรรมการก็ยืนยันให้เสมอนะครับผม
ครับ
อ่า ก็ ก็คือเสมอ เหตุผลมันมีข้อหนึ่งในกติกาด้วยว่ากรรมการตัดสินถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ถามว่ามีบางท่านอาจจะเขียนว่าเฮ้ยเป็นสตาร์ททำไมไม่ไฟท์ มันในกติกาเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ ว่ากรรมการตัดสินเยี่ยงไรต้องเป็นเช่นนั้นนะครับผม
โอ้โฮ
อ่า นะครับ แต่เราก็ประท้วงตามสิทธิที่เราพึงมีนะครับ
อืม ครับ
พอกระดานที่สองเขาจะเล่นสองกระดานนะครับ ใน ใน ในทุกประเภทเล่นสองกระดานนะครับ พอกระดานที่สองนะครับผม เราก็ อ่า เราก็เลยก็ต่างคนต่างหลังจากที่ประท้วงหลังจากที่ไฟท์มาพอสมควร ทั้งคู่ก็เลยตัดสินตกลงเสมอกันนะครับผม เพราะ อ่า ทางคุณทัพฟ้าชนะไอ้เสมอกับทางเจ้าภาพนะครับ คุณทัพฟ้าก็ไปเล่นกับทางฟิลิปปินส์สองกระดาน เราก็ชนะ สองศูนย์ นะครับผม
โอ้ ครับ
ตอนบ่ายทาง อ่า น้องทัพฟ้าก็ต้องเล่นกับทางพม่านะครับ อ่า ก็ชนะพม่า สองศูนย์ เช่นกันนะครับ แล้วก็มันเล่นทางเล่นกับลาวก็ชนะ สองศูนย์ ในการที่จะเข้ารอบเนี่ย คือแบ่งเป็นสาย A แล้วก็สาย B คือทาง ทางคุณทัพฟ้าก็พอกระดานสุดท้าย รอบสุดท้ายจะเข้าไม่เข้าเนี่ยก็คือถ้าเสมอ ถ้าเสมอกันทั้งสองกระดานเราก็เข้านะครับ แต่ถ้าเราแพ้เราก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่าจะเข้าเฉพาะที่หนึ่งกับที่สองนะครับผม คราวนี้เราก็เล่นกับทางเวียดนาม ทางเล่นกับทางเวียดนามเนี่ยสุดท้ายนะครับ สุดฝีมือก็ใกล้เคียงสูสีกันมากในกระดานแรก
อืมครับ
แล้วก็เราก็แพ้เวลาไปด้วยประมาณเราเข็มตกแต่เขาเหลือประมาณสิบวิสิบเอ็ดวิอะไรเงี้ย เกมสูสีมากครับ ทางทางเวียดนามนี่ก็เดินดีมากนะครับ ก็เล่นกับทางปอยก็แพ้ไปกระดานหนึ่งแล้วก็เสมอกับเสมอแบบเป็นต่อแล้วก็ไม่ชนะทางทัพฟ้าเหมือนเอ๊ะทางทางทางมือหนึ่งเวียดเขมรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวียดนามก็ถือว่าแข็งมากนะครับ แต่มันมีเรื่องที่เป็นข้อกรณีพิพาทในเกมที่สองของคุณทัพฟ้า ซึ่งจริงๆกระดานที่สองถ้าเราชนะเราก็เข้ารอบ แต่ถ้าเราเสมอเราก็ตกรอบนะครับ พอยก็คือพอหลังจากไปเล่นเกมก็สูสีกันมากนะครับ สูสีกันมาก ก็ทางคู่ต่อสู้เดินตัวล้มแล้วก็กดนาฬิกา เดินตัวล้มแล้วกดนาฬิกา อันนี้เราเคลมได้ ทางคุณทัพฟ้าก็เคลม ก็เคลมไปได้สอง
ครับ
สองครั้ง แต่ว่าถ้าทำ illegal move หรือผิดกติกาแบบนี้ ถ้าสามครั้งถึงจะถือว่าแพ้นะครับผม
ครับ
อ่า นะครับ แล้วก็ แต่พอเคลมครั้งที่สามเนี่ย แต่ว่าทางเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรก็เดินไปจนครบ หกสิบสี่ นะครับ แล้วพอเราก็เลยก็เลยแพ้ พอยก็คือจริงๆเขาทำฟาวล์สามครั้งมันต้องแพ้ พอยก็คือว่ากรรมการก็แจ้งให้ทางผม เอ่อ ทางน้องน้องทัพฟ้าก็แจ้งทางผมว่าเราต้องประท้วงนะ เราไม่ไม่แพ้อย่างนี้มัน มันผิดกติกานะ ซึ่งก็เราก็ประท้วงนะครับ แล้วก็มีการมีการกรรมการก็คุยกันต่ออย่างต่อเนื่อง สุดท้ายข้อกรรมการที่สรุปออกมาก็คือว่าด้วยเหตุตรงนี้เนี่ยนะครับ ครั้งที่ สามเนี่ย จริงๆต้องหยุดเวลาและไม่เล่นต่อนะครับผม แล้วต้องประท้วงครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม แล้วต้องดูวิดีโอถ่ายทอด พอยต์ก็คือว่าข้อที่ ข้อที่ปัญหากรณีพิพาทเกิดขึ้นคือเรายอมเล่นต่อ พอเรายอมเล่นต่อไปครบ หกสิบสี่ ด้วยข้อปฏิบัติที่ผ่านมา ไม่ว่าจะหมากรุกไทยหรือหมากรุกสากล ก็หมายความว่าคุณยอมรับสิ่งที่กรรมการตัดสิน
คือผมว่าน้องเขาน่าจะรู้นะครับว่าถ้ามีปัญหายังไงก็ต้องไม่ไม่ต้องเดิน
เนื่องด้วยก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่า คืออย่าง อย่างถามว่า อ้าว แล้วทำไมผู้จัดการไม่เข้าไปยุ่ง ผมก็จะแจ้งให้ที่ทราบตรงนี้เลยว่า ก่อนหน้านี้คือโดยกติกาทั่วไปตัวแทนของประเทศจะต้องเข้าได้อย่างน้อยหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ดู
ครับ
ดูสถานการณ์ได้ ผมเมื่อถูกไล่ออกจากสนามสองรอบ จนกระทั่งผมต้องพูดกับ อ่า หัวหน้าของผู้จัดว่าผมเป็นตัวแทนประเทศไทย คุณไล่ผมออกนอกสนามไม่ได้
ครับ
อ่า คุณไม่สามารถไล่ผมออกนอกสนามได้ เพราะผมเป็นตัวแทนประเทศไทย มันจึงเป็นเหตุให้ว่าหลังจากที่ผมไฟท์หลายรอบ ผมก็ ก็ถ้าไม่ได้มี ผมก็จะอยู่นะครับ ก็จะอยู่เข้าอยู่ออกพอสมควร และระยะไม่ได้ห่าง แต่ว่าคือก็ทำไมไม่เข้าอยู่ตลอดเวลา ก็ ก็ ก็เราโดนไล่หลายรอบนะครับ ก็ต้องเข้าใจทางทีมงานด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เราก็จะ เราก็จะคุยกันในทีมงานนะครับ หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่า
ครับ
เอ่อ ผมก็จะอยู่ในสนามตลอด แล้วถ้ามีปัญหาผม เราก็จะไม่ยอม เราก็จะประท้วงเดี๋ยวนั้นตลอด ก็ ก็เข้าใจครับ ถึงแม้จะเป็นบ้านพี่เมืองน้อง แต่กีฬาก็คือกีฬา เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผม ครับ ก่อน ก่อนจะวางนะครับ
ครับ
ทีมสี่มีลุ้นนะครับ แล้วทีม อ่า ทีมสองคนเราก็เป็นเต็งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีมสามคนเนี่ย เราก็มือหนึ่ง มือสอง มือสามของประเทศโดยฝีมือนะครับ เพราะว่าทางหนูเพชรเนี่ยก็เป็นสุดยอดเซียน
อืมครับ
ได้แชมป์มหกรรม อ่า อ่า มหกรรมกีฬาตลาดหลักทรัพย์ครั้งที่ห้านะครับ โดยชนะ โดยชนะอวยชัยกองศรีไปนะครับผม อันนี้ก็ขอ อ่า เพราะฉะนั้นก็แล้วมือหนึ่งก็จะมีทั้ง อ่า คุณ อ่า วรเทพนะครับ ก็เรตติ้งเป็นอันดับสูงสุดณเวลานี้ คุณวโรจน์ก็เป็นมือสองที่มีฝีมือมาก ทีมสามวของเราก็ค่อนข้างจะดีมาก เพราะฉะนั้นฝากส่งแรงใจให้ทีมไทยด้วยนะครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Whatever. I try, but can't forget you. All night, I'm up, can't get you out of my mind. I think I might go crazy. You make me psycho. I write all these love songs, but why, if you're still long gone out of my